สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผมเว็บครับ อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened เหมือนกับที่บอกไว้เมื่อคลิปที่แล้วเนาะว่าถ้าสมมุติว่าผมได้การ์ด Legendary ใบใหม่มา ผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูกันครับ นี่นะ Golden Snitch ก็เพิ่งได้มาสดๆร้อนๆเลยครับ เป็นการ์ด Legendary ที่เข้ามาพร้อมกับ Quidditch ในคลิปที่แล้ว พร้อมกับ patch ใหม่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนาะเออ เป็นการ์ด support ที่ดีใบหนึ่งครับ ความสามารถไม่ได้มีอะไรมากมาย ไม่ได้เป็นการ์ดแบกเกมหรือว่าทำ damage ได้นะ แต่ว่าเหมือนทำให้ deck เนี่ยลื่นไหลการเล่นเล่นได้ง่ายเล่นได้ลื่นไหลมากขึ้นครับ เพราะว่าความสามารถก็คือ summon เจ้า Golden Snitch เนี่ยแหละที่จะ move randomly นะ ก็คือ move ไป move มาใน map ครับ ฝั่งเรานะ อ่า ในดูในการ duel เนี่ยจะ move แค่ฝั่งเราครับ เพราะว่าเราต้องเดินไปเก็บได้อย่างนี้เนาะ โดยที่จะเสียเลือดลงนิดนึงตอน move เนาะ แล้วคืน movement card เราหนึ่งใบครับ พร้อมกับให้ mana คืนหนึ่งหน่วย เพราะว่า Golden Snitch เนี่ยห้า mana ถือว่าค่อนข้างสูงนะ อ่า เหมือนจ่ายห้า mana เพื่อให้ได้การ์ด move เนาะ แต่ว่าได้กี่ใบล่ะ อ่า เรามาลองดูกันครับหนึ่งใบกับหนึ่ง เอ็ม พี สำหรับการ move ของมันเองหนึ่งครั้งเนาะ แล้วถ้าสมมุติว่าเลือดลดลงเหลือต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราจะเราหรือไม่ก็เพื่อนของเราก็คือดูโอเราเนี่ย ถ้าเราไปเล่นในดูโอเนาะ สามารถเดินไปเก็บของเราได้ด้วยนะ เราหรือหรือเพื่อนเราเดินไปเก็บจะคืนการ์ด movement สามใบครับ พร้อมกับหนึ่ง mana เหมือนเดิม อ่า ก็คือไม่ได้ให้ mana สามนะ แต่ให้ movement สามครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอ่อ ผมก็เลยไปลองดูนะว่าไอ้เลือดตอนเลเวลเก้า ห้าร้อยสิบหก หน่วย ห้าร้อยสิบหก หน่วยเนี่ย มันจะสามารถ move เองได้กี่ครั้งนะ ผมก็ลองปล่อยไปครับ ห้าร้อยสิบหก หน่วย หนึ่งครั้งในการ move ของมันจะเสียเลือดของมันเองเนี่ย หนึ่งร้อยสอง หน่วย หนึ่งร้อยสอง หน่วย ถ้าสมมติว่าเราคูณห้าไปก็คือ ห้าร้อยสิบ หน่วยเนาะ ห้าร้อยสิบ หน่วย move ห้าครั้ง ห้าร้อยสิบ หน่วย แปลว่ายังไม่ตายครับ แปลว่าโดยสรุปแล้วมันสามารถ move ตัวเองได้ทั้งหมด หก ครั้งนะ ถ้าเราปล่อยไปเลยเนี่ย แล้วอีกฝ่ายไม่แตะต้องมันเลย เราจะได้ หก movement card คืนมาครับ แล้วก็ หก mana นะ อ่า แต่ว่าในการ battle หรือในการ duel ในการประลองเนี่ย อีกฝ่ายยังไงก็จะต้องทำ damage มาโดนมันบ้างนิดๆหน่อยๆเนาะ ไหนจะมี summon หรือไม่ก็มีเวทอย่างสายฟ้าอะไรเงี้ยที่มันจะสุ่มอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้น Golden Snitch เนี่ยยังไงก็โดนทำ damage นิดนึงครับ เพราะฉะนั้นถ้าให้คุ้มค่าที่สุดก็คือรอให้มัน move สัก สองถึงสาม ครั้งนะ ก็คือได้คืนมา สอง movement สอง mana หรือไม่ก็สาม movement สาม mana ครับ แล้วเดินไปเก็บก่อนที่มันจะตาย อ่า เพราะว่าถ้าโดน damage เนี่ยยังไงมันจะตายแน่นอนเนาะ มันจะตายก่อนที่มันจะ move ครบหกรอบอย่างที่ผมบอกไปครับ เพราะฉะนั้นสมมุติว่าเราเห็นมัน move ไปแล้วสองครั้งหรือสามครั้งหรือว่าเลือดมันต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเนี่ย เราเดินไปเก็บนะ เพื่อที่จะได้ mana หนึ่งหน่วยคืน แล้วก็ได้การ์ด movement สามการ์ดมา อ่า เพราะว่าไอ้ mana เนี่ยจริงๆผมมองว่าสำคัญพอๆกับ movement นะ เพราะถ้าสมมุติว่าจ่ายห้า mana แล้วได้แค่ move เนี่ย ถือว่าจ่ายค่อนข้างแพงเลย แต่พอได้ mana คืนด้วยเนี่ย สมมุติมัน move ไปหนึ่งครั้งสองครั้ง โดน damage นิดหน่อยใช่ไหม แล้ว เอ่อ เราเดินไปเก็บ ก็แปลว่าเราจะได้การ์ด movement คืนมาทั้งหมด ห้า ใบกับ mana สามหน่วยครับ จ่าย สอง เท่ากับเราจ่าย สอง ได้ ห้า movement อ่า อันนี้ถือว่าดีเลยนะ จ่าย สอง mana เองได้ ห้า movement หรือถ้าสมมติว่าดีกว่านั้นก็คือมันไม่โดน damage เลย เรารอให้มันลดเอง แล้วเราไปเก็บได้เนี่ย อย่างต่ำต้อง สาม ครั้งครับ ถ้ารอให้มัน move เองโดยไม่โดน damage สาม ครั้งเนี่ย เราก็จะได้ทั้งหมด หก movement เนาะ แล้วค่าร่ายมันจะเหลือแค่ หนึ่ง เอ็ม พี เท่านั้นเอง อ่า ถือว่าค่อนข้างจะถูกเลยนะ หนึ่ง เอ็ม พี ได้ หก movement หรือไม่ก็ สอง เอ็ม พี ได้สาม ได้ ห้า movement เออ แล้ว deck ที่จะสามารถเอามันไปเล่นได้ด้วยได้เนี่ย ก็จะมีอยู่หลาย deck เนาะ ที่เห็นใน YouTube แบบวันแรก ๆ เลยก็คือ Dobby ครับ เพราะว่า Dobby เนี่ยความสามารถคือหลังจาก move ไปหนึ่งใบ ใบต่อไปจะเป็นการ warp อ่า ผมพูดง่ายๆว่าการ warp แล้วกันมันคือ apparition apparition อ่า apparition เนาะ แต่ว่าก็คือเดินแล้วครั้งต่อไป warp ได้ เดินครั้งต่อไป warp ได้ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น Echo ที่ค่อนข้างจะ อ่า เรียกว่าอะไรอ่ะ คล่องแคล่วครับ แต่ว่าเสีย move จำนวนมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เลยเป็นการ์ดที่จำเป็นกับ Dobby เหมือนกัน ส่วนอีก Echo หนึ่งที่เห็นเล่นกันเยอะๆก็คือ Harry Potter ครับ เพราะว่า Harry Potter เนี่ยค่อนข้างจะเป็น Echo ที่ต้องเดินไปเดินมานะ ในการเล็ง skill ครับ เพราะว่า deck Harry Potter ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะใส่พวกแบบ Stupefy ไม่ก็ Bewitch Snowball ไม่ก็ Expelliarmus เนาะแล้วแต่คนครับบางทีก็อาจจะใส่แค่บางใบ แล้วก็ไปใส่การ์ดค่าร่ายสูงๆ มา support เพิ่มอะไรเงี้ย อันนี้ผมยังไม่ได้จัดนะ อันนี้เป็น deck เดิมก่อนหน้านี้ครับ อ่า ก็จะมี Dobby มี Harry Potter แล้วก็มี deck ที่ผมจะเอามาเล่นให้ทุกคนดูอย่าง Severus Snape เนาะ เพราะว่า Severus Snape เนี่ยผมจัดไว้อยู่แล้ว หมายถึงว่าผมเล่นอยู่แล้วในตอนที่ไต่จะขึ้น เอ็ม เอ ครับ จะขึ้น Magic Awakened เพราะฉะนั้นก็เลยเอามาปรับนิดหน่อย แล้วก็เอาไปลองดูตามที่เขา recommend กันเนาะ หมายถึงแบบไอ้พวก top serv อะไรเงี้ย แล้วก็ไปดูเอ่อพี่แบงค์ไวเปอร์โปรมาด้วยครับ อ่า ก็จัดตามไปเลย เพราะว่าพอมาดูสรุปสรุปแล้วเนี่ย ผมรู้สึกว่าเอ้ยการ์ดโดยรวมประมาณเนี้ยกำลังดีจริง ๆ แหละ อย่างที่พี่เขาบอกนะ แต่ว่า companion อาจจะไม่เหมือนหน่อย ผมรู้สึกผมชอบรอนมากกว่า อ่า มาดูกันทีละใบครับ Golden Snitch เรามีการ move อยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนที่พก Golden Snitch ส่วนใหญ่ก็จะพกเอ่อ Blast Ended Skill ไปด้วย อ่า Blast Ended Skill ความสามารถก็คือค่าร่ายสิบหกเนี่ย แต่ว่าจะลดลงทุกครั้งที่เรา move นะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าอย่างเราใช้ Golden Snitch เนี่ยเราต้อง move ไปเก็บมันอยู่แล้วเนาะ แล้วเราก็ต้อง move ไป move มา เพราะว่าไม่งั้นเราไม่ได้ใช้ประโยชน์จากการ move เนาะ เพื่อหลบ skill อีกฝ่ายครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ไอ้เจ้าเนี่ยก็จะค่าร่ายต่ำๆง่ายมากๆนะ หรือแม้กระทั่งถ้าใช้ให้คุ้มที่สุดตอนค่าร่ายศูนย์ไปเลยเหมือนเป็นการ์ดฟรีอะไรเงี้ยเนาะ แล้วมันเป็นการ์ดที่ถ้าสมมุติว่าปล่อยไว้เนี่ยทำ damage กับอีกฝ่ายของผมตอนนี้คือ หกสิบเจ็ด damage ครับ หกสิบเจ็ด damage ก็พอๆกับสเนปตีหนึ่งครั้งเลยนะ อ่า เกือบจะเท่าครับ ถ้าสมมุติว่าสเนปเอ่อ เอ่อเขาเรียกอะไรอะ stack ไม่เต็มเนาะ stack เควินไม่เต็มอะไรเงี้ย ตีหนึ่งครั้งก็ประมาณเนี่ยแหละครับหกสิบเจ็ดสิบอะไรเงี้ย ก็แล้วแต่คนเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าแรงเหมือนกัน แล้วถ้าอีกฝ่ายไม่เคลียร์เนี่ยมันก็ยืนอยู่กันเรื่อยๆครับ ตัวต่อมาก็คือ Phoenix Phoenix เนี่ย ตอนแรกผมก็งงว่าเอ้ยเอาไปทำไมนะ Phoenix แต่ว่าพอดูดูครับการ์ดในในของเราเนี่ย เราเรามี Blast-Ended Skrewt ใช่ไหมจะเป็นการ์ดตายอยู่บนมือครับ พอเป็นการ์ดตายอยู่บนมือการที่เรามี Phoenix ทำให้ deck มันสามารถ เอ่อเรียกว่าอะไรพอใช้ไปแล้วอะถ้าทุกคนรู้ หรือถ้าใครไม่รู้ผมจะพูดให้ฟังก็คือ Phoenix เวลาเราใช้ไปแล้วมันจะใช้ไปเลยเนาะมันจะไปอยู่ในสนามเลยครับ ตายแล้วเกิดใหม่สามรอบอยู่บนสนามเนาะเพราะฉะนั้นมือเราใน deck เราก็จะเหลือแค่เจ็ดใบครับ พอเหลือแค่เจ็ดใบเนี่ยแล้ว Blast-Ended Skrewt มันอยู่บนมือเราด้วยเนี่ยไอ้สามใบที่เหลือจะ run กันง่ายขึ้นครับอ่านึกสภาพออกไหมหมายถึงว่าถ้าสมมุติว่าเราไม่มี Phoenix กว่าเราจะได้สมมุติว่าเราต้องการ Oculus เนี่ยกว่าเราจะได้ Oculus มาอีกครั้งหนึ่งอะไรเงี้ย มันวนนานนะ เพราะว่า Blast-Ended Skrewt มันจะเป็นการ์ดตายอยู่บนมือเราจนกว่าที่ค่าร่ายมันจะต่ำๆครับ เพราะฉะนั้นผมเลยมองว่าเอ้ย Phoenix เนี่ยมันจำเป็นในกรณีนี้ด้วยนะอ่าก็คือ หนึ่ง เราได้ heal สอง เราได้รีด deck เนาะทำให้การ์ดเหลือแค่เจ็ดใบครับ สาม คือเราเอาการ์ดตายที่ใช้ได้ยากอยู่นิดนึง แต่ว่าก็ถือว่ามา combo กับ Golden Snitch ได้ดี เพราะฉะนั้นเนี่ย Phoenix ก็จะทำให้ไอ้เจ้าการ์ดตายเนี่ยค่อนข้างใช้ได้ง่ายขึ้นครับ ที่เหลือก็จะเป็น combo ของเอ่อ Severus Snape ทั่วไปเนาะ Accio ครับ ดึงตัวไกลๆมาตี หรือไม่ก็ดึงเขามาตีก็ได้นะ ให้เขามาอยู่กลาง map มาอยู่กลาง Time Tuner เราอ่าแยกร่างไปตีเป็น สองตัวให้เขามาอยู่ตรงกลาง ดึงมาด้วย Accio Oculus ครับทำ damage ตาม Basic Attack เพราะฉะนั้นเหมาะกับ Severus Snape อยู่แล้วเนาะรวมถึง Companion ครับเควินแฟเรลอ่าเก็บ stack ทำให้การโจมตีปกติแรงขึ้นเรื่อยๆเนาะแล้วถ้าเก็บครบเนี่ยก็จะยิ่งแรงเลยอะไรประมาณนั้น ส่วนอีกสองใบอันเนี้ยจริงๆผมมองว่าเปลี่ยนได้แล้วแต่ความชอบหรือว่าเอ่อเรียกว่าอะไรมีหน้าที่ที่ค่อนข้างจะ แต่ว่ามันก็มีหน้าที่ที่ค่อนข้างจะพิเศษครับ ก็คือไอ Prior Incantato เนี่ย ผมมองว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งในการ์ดที่เอามารีด deck เหมือนกับ Phoenix เนาะเพราะว่าหนึ่งอย่างที่บอกไปครับ เรามีการ์ดตายอยู่บนมือแน่นอนสองคือเอามา combo กับพวก Oculus Time Tuner ได้ ก็คือเราแยกร่างสองร่างได้เรา Oculus สองครั้งได้เนาะเออเรา Sectumsempra สองครั้งได้ อะไรอย่างเงี้ย พวกเนี่ยเอามา combo กับสี่สี่ใบพวกเนี้ยแล้วผมรู้สึกว่าเออมันค่อนข้างเก่งเนาะเพราะว่ายังไงแล้วสามใบเนี้ยก็เป็น combo หลักใน Severus Snape อยู่แล้วครับ การที่เราเพิ่มค่าร่ายมันไปหนึ่งแล้วใช้ได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องดีใน deck ของ Severus Snape อยู่แล้วอ่าแต่ว่า Sectumsempra เนี่ยบางทีบางคนอาจจะใส่อย่างที่ทุกคนใส่กันเป็นประจำก็ Incendio เนาะหรือไม่ก็ Acromantula Venom อะไรเงี้ยอ่ามันเป็นสล็อตของการ์ดเคลียร์ครับอ่าเป็นการ์ดเคลียร์ซึ่งก่อนหน้านี้ผมก็ใส่ไอ Incendio นะอ่ะก็มองว่ามันเป็นการ์ดที่ทำ damage หมู่ได้ค่อนข้างดีครับอ่าแต่ว่าพอไปดูดูมาอะไรเงี้ย เซกตัมเซมป้ามันก็เป็นการ์ดเคลียร์ที่ดีเหมือนกันใบหนึ่งเนาะแล้วก็ทำ damage ได้ดีด้วยอ่าเพราะว่า damage โดยรวมของ Incendio เนี่ยมันทำ damage หมู่ในวงของมันใช่ไหมร้อยหกสิบแปด ร้อยหกสิบแปดหน่วย ในวงนั้น แต่ว่าเซกตัมเซมป้าเนี่ยจะทำ damage ได้เพียงแค่สี่ตัวครับอ่ะมันมันเด้งได้สามครั้งเนาะ ก็นับ ไปประมาณว่ามันทำ damage ได้สี่ครั้งสี่ครั้งครั้งละร้อยสิบสองก็คือสี่ร้อยสี่สิบแปดครับอ่า damage ต่างกันเยอะมากๆนะ ผมก็เลยมองว่าเอองั้นลองเอาเซกตัมเซมป้าไปใช้ตามที่คนอื่นๆเขาบอกว่าดีละกันอ่า ประมาณนี้ครับ ส่วน companion อีกสองใบก็อย่างที่รู้ๆกันว่ามันเป็นการ์ดเก่งเนาะรอนวิสลี่เอามา control กลางเกมครับอ่าเผื่อว่าเราเจอ summon เยอะๆ หรือว่าเผื่อว่าอีกฝ่ายเขาใช้ companion มาเราก็รอนสวนได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพยายามอย่าใช้ไปก่อนนะ เพราะว่าส่วนใหญ่ตัวที่สองก็ถือไอวิ่งไอวี่วอลลิงตันกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยรอเขาใช้ก่อนก็ได้ครับ ถ้าไม่จำเป็นจริงๆ หรือถ้าจำเป็นจริงๆก็ใช้ไป แล้วถ้าโดนลบเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยเราได้ tempo นิดนึงก่อนที่เขาจะลบอะไรเงี้ย มิเนอร์ว่ามักกอนเกาจริงๆจะสามารถใช้เฮอร์ไมโอนี่แกนเจอร์ก็ได้นะ มันความมันเขาเรียกอะไรอ่ะ มีหน้าที่คล้ายๆกันครับ ก็คือเอามาปิดเกมเนาะมิเนอร์ว่ามักกอนเกาเนี่ยจะทำให้อีกฝ่ายโดน damage แรงขึ้นอ่าส่วนเฮอร์ไมโอนี่แกนเจอร์จะทำจะร่ายการ์ดใบเดียวกับเราเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ามันหน้าที่คล้ายๆกันครับ ถ้าไม่มีสามารถสลับกันได้นะ สมมติไม่มีมักกอนเกาก็ไปใช้เฮอร์ไมโอนี่ไม่มีเฮอร์ไมโอนี่ก็ใช้มักกอนเกาครับอ่าแต่ว่ามักกอนเกาอาจจะดีกว่านิดนึงตรงที่ว่าการที่ทำ damage คูณสองเนี่ย แล้วมันยังมีการเปลี่ยนร่าง summon ของอีกฝ่ายเนาะเออมันก็จะมาช่วยเรา control board ได้ด้วยครับ แต่เฮอร์ไมโอนี่เนี่ยมันร่ายการ์ดใบเดียวกับเราก็จริง แต่ว่าบางทีเนี่ย มันร่ายมั่วนะ อย่างผมสมมติว่าออคูลัสเราต้องการจะปิดเกมใส่ เอ่ออีกฝ่ายโดยตรง ไม่ได้จะไปตี summon อะไรเงี้ย แต่เฮอร์ไมโอนี่มันอาจจะออคูลัสใส่มอนก็ได้ครับอ่าใส่ summon อีกฝ่ายก็ได้อะไรเงี้ย มันก็จะไม่ได้ปิดเกมได้ดีเท่ากับมักกอนเกานะ ในความรู้สึกผม ก็เลยจัดมาประมาณนี้ครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงนะ มาครับ ตอนนี้ rank ผมลดมาอยู่ที่แพลตินัมประมาณ ห้าพันสามร้อย กว่าๆนะ แล้วก็เล่นแบบขึ้นลงขึ้นลงอยู่ตรงนี้ครับ เพราะว่าเจอกับ อ่า สายเลเวลสูงๆ แล้วก็พวก top player เนี่ยเยอะมากๆนะอ่าซึ่ง top player ก็แน่นอนว่า ฝีมือแล้วก็การ์ดเขาเนี่ยค่อนข้างสูงอยู่แล้วอ่าเขาจะมี deck เฉพาะเขาจะมีเลเวลที่สูงกว่าอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นผมจะสู้ยากนะ ก็เลยขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าโชคดีก็ไม่ได้เจอคนเลเวล diff มากก็จะสามารถสู้ได้บ้างนะ มาครับ อีกเกมเดียวจริงๆ ชนะเกมนี้ก็ขึ้น Diamond พอดีนะ เจอกับ Harry Potter ซะด้วย เมื่อกี้การ์ดเขาโชว์ Whiz Bang มาใช่ไหมเขาอาจจะเป็นสายเวท หรือเปล่า อ่า เดี๋ยวรอมานานิดนึงครับ
I'll try. Here goes nothing. Time turner.
ผมเปิดด้วย Time Journal ไปก่อน เนาะ
Just another exam.
Obscura.
โอเคครับ อันนี้กลับมาโดนน้ำนิดนึงแต่ไม่เป็นไรนะ อย่างน้อยเราได้นี่ครับ
Sectum Sempra.
Oh, this isn't what the book said.
เราได้ stack มาจำนวนหนึ่งแล้วนะ เอาผู้รัดเก็บ stack ได้ด้วยนะ เพราะว่ามันถือเป็นการโจมตีปกติครับ
Accio.
ดึงมาตีหน่อยขอตีหน่อยครับ โอเค
Inflate Whiz-Bang.
โอ้ย จริงๆผมน่าจะเดินไปเดินมาหน่อยนะ แต่ว่า นะครับ ไม่ได้เดินนะ ไม่เป็นไรครับ เรายัง control ไปเรื่อยๆได้นะ อันนี้เขาเผา Phoenix ไปไม่เป็นไรครับ ผมเรียก Golden Snitch ออกมาบ้างนะ
If we work together, we can't lose. I'm always fancy. All right, everyone, we're in this together.
ผมใช้ไปเลยแล้วกันนะ เพราะว่าผมจะเดินเล่นครับ
All right, everyone, we're in this together.
อ่าโอเคเขารอนส่วนนะ โอ้ย Golden Snitch มันเดินมันหายไปไหนไม่รู้
I'm done for.
Time Turner.
เฮ้ยเขาอาดาวาเหรอ ผมคิดว่าเขาถืออินเซนดิโอ เฮ้ยไม่ใช่ไออะไรนะฟูซิโอครับ
Looks good for me.
ใช้เป็นอาดาวาเฉยเลยนะ
Blast into its
ดึงมาครับ อืมไม่โดน
Obscura.
อย่างนี้เราใช้กลับไปเลยครับ เกือบตายนะ แล้วก็ปิดเกมครับ โอ้โห เรียบร้อย เขาไม่น่าคิดว่าเราจะถือไอ้การ์ดกอล์ฟเนาะ เรียบร้อยครับ แล้วสามารถปิดเกมมาได้อย่างสวยงาม ออฟคูลัสเป็น damage ที่แรงมากๆนะ ยิ่งแบบเราเก็บ stack ได้ครบอะไรเงี้ย อ่า ขึ้น Diamond Show ไปนะ สวยงามครับคลิปนี้ จริงๆแล้วเล่นไปเล่นมามันก็ขึ้นอยู่แล้วล่ะครับ <laughs> เมื่อกี้มันเหลือแค่สิบแต้มเองเนาะ มาครับ มาดูกันต่อว่าเราจะเจอกับ deck อะไรนะ อันนี้เป็นสแปนดี้ครับ สาวผมฟ้า โอ้เหมือนเขาเล่น Harry Potter เยอะนะ ครับ เราก็รอมานานิดนึงเนาะ แล้วก็เดี๋ยวปล่อยเควินครับ เขาจะบินมาใส่ไหม
All right.
โอเค ให้เขาปล่อย skill ก่อนนะ แล้วเดี๋ยวผมค่อยปล่อยเควินครับ
Here goes nothing. Obscura.
ผมเล็งคาซันด้าก่อนนะ เพราะว่ามันเป็นตัวที่น่ารำคาญครับ
Time Turner.
อ่าจริงๆเขาไม่น่าเดินเข้าไปอย่างนั้นนะ ผมเดินเข้าไปเลยนะ ให้มัน
Episki.
เฮ้ยเขามีฮิลด้วย ไม่เป็นไรครับ
Phoenix.
เราปล่อยฟินิกซ์ไปก่อนนะ จะได้รีดเดย์ครับ ต้นเกม เขาฮิลก็ปล่อยเขาไปนะ
Expulso.
แน่ รู้นะ
Sectum Sempra.
ใช้ Golden Snitch ก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวผมจะใช้ไอ้ Sectumsempra สองรอบนะ เอามานาไปครับ
Just another exam.
เขาเล่นอะไรทำไมเขาดูไอ้นี่จัง
I'm always faster my I can work together.
เฮ้ย โอ้โห กดการ์ดผิดครับ ถ้าทุกคนเห็นเมื่อกี้นะ กดนู่นกดนี่มั่วไปหมดเลย
All right, everyone. We're in this together.
จะกดไอ้นี่ครับ จริงๆแล้ว
Just get this over with.
อ่าเราฆ่าคา ซันดราได้แล้วนะ จะกดออฟคูลัสสวนไปครับเมื่อกี้ จะได้เก็บ stack ได้นิดนึงก่อนที่
Expulso.
Time Turner.
เควินจะตายเนาะ แต่ว่าไม่เป็นไรครับ
Oppugno.
Golden Snitch.
เรา Golden Snitch มาแทงด้วย ให้ Golden Snitch ช่วยรับ damage ครับ
Papiski.
Time Turner.
Sectum Sempra.
อุ้ย ผมน่าจะเดินไปเก็บ
Expulso. Nebulus. Oppugno.
Accio. Time Turner.
ไปครับ ลุมตีครับ ลุมตีครับ เราลุมตีครับ แล้วก็เกาผมเก็บไว้เป็นไพ่ตายนะ
Obscura.
Oh my.
Obscura.
All right, everyone. We're in this together now.
อืม เหลือสามร้อยครับ
Sectum Sempra.
เฮ้ย ไม่โดน อย่างงี้เหลือช็อตสุดท้าย อืม สองร้อยเจ็ดสิบสี่ครับ อันนี้ผมเล่นช้าไปหลายช็อตนะ แต่ก็ต้องยอมรับเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มเล่นนะ <laughs> เพิ่งมาลองเล่นครับ ด้วยการเซตนี้เนาะเมื่อกี้เขาเอาเซกตัมเซมป้ามาด้วยแหละ ก็เลยพอเราเรียก companion มาเขาก็สวนมาเลยเนาะ ป้าเราตายไวมากครับเมื่อกี้ ถ้าป้าเราอยู่ได้ออคูลัสสองรอบเนี่ย เราก็น่าจะดีกว่านี้เนาะ
All right. Here goes nothing.
Just another exam.
Obscura. Obscura.
อุ้ย ออคูลัสอย่างรวดเร็ว ไม่ให้เราเก็บ
Golden Snitch. Thunder.
ไม่ให้เราเก็บ stack ไปเลยครับ
This isn't what the book said.
ไม่เป็นไรนะ
Atmosphere charm.
Time Turner.
นะครับ ไล่ตีเขาไปด้วยนะ
Time Turner. Atmosphere Charm. Incendio.
โอเค
Nick. Sectum Sempra.
อุ้ย เดี๋ยวก่อน ผมว่าผมเล็งในจังหวะมันแบบตอนเขาเดินพอดีนะ แต่ว่า นั่นแหละครับ
Accio.
ดึงมาหน่อย ขอตี ขอตีไปด้วย
Totem Locomotor.
If we work together. All right, everyone. We're in this together now.
Obscurus. Obscurus.
อืม
Time Turner. Atmosphere Charm.
แน่นอนครับ เราก็เดินไล่ตีไปนะ
All right, everyone. We're in this together now.
เอ้า กำลังจะปล่อยแมงป่องแต่ว่าเขาปล่อยรอนก่อนครับ งั้นก็ ดีละ
That's not how you play wizard chess.
เราจะได้เคลียร์รอนไปเนาะ
Golden Snitch.
เดี๋ยว Golden Snitch หน่อย ครับ
Atmosphere Charm. Incendio.
จริงๆ mana deck นี้ใช้ค่อนข้างสูงนะ นี่เขาจ่ายสี่ mana สองใบเพื่อเคลียร์แมงป่องไปเลยครับ
Time Turner.
นะ อย่างที่ผมบอกครับ แล้วก็ Death Eater ก็จะไปนี่ด้วยนะ Death Eater จะไปตี
Time Turner.
ตัวปลอมเรานะครับ
Monster Ball.
ไปฉีดตัวปลอมเรา
Totem Locomotor.
ข้างดีเลย
This is how one properly holds a wand here. Sectum Sempra. Obscurus.
เอ้า มอกนาเกาอยู่แบบนี้ ออฟคูลัสดีจริงเหรอ โดนแรงๆนะฮะอย่างนี้
Nick.
แล้วก็เดินตีไปครับ ออฟคูลัสสองรอบ
Obscurus.
จบเกมไปอีกแล้ว ออฟคูลัสสองรอบนี่แรงจริงๆนะ ยิ่งมีมักกะนาเกาอยู่ด้วย หรือไม่ก็ยิ่งเขาใช้ ออฟคูลัสก่อนเราอะไรเงี้ย โอ้โห เลือดเป็นพันก็น่าจะตายครับ ถ้าหลบไม่ทันนะ สามเกม มีเกมกลางที่แพ้ไปเนาะ อืม ผมว่าประมาณนี้น่าจะกำลังดีนะทุกคนน่าจะได้เห็น deck สเนปในรูปแบบใหม่ครับ อ่า เราก็จะสามารถเดินได้ง่ายขึ้นเนาะ อาจจะไม่ได้เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่ได้ใช้ mana ได้ง่ายเท่าปูนะ แต่จริงๆเนี่ย เราสามารถใช้ Golden Snitch ได้บ่อยกว่านั้นนะ แต่ว่าตัวผมเองเนี่ยอาจจะยังเล่นได้ไม่คล่องเท่าไหร่ครับ ก็ลองเอาไปเล่นกันดูแล้วกัน ถือว่าเป็นการเอา deck มาให้ดูครับ แล้วก็มารีวิวมาอธิบายความสามารถอะไรอย่างนี้ก็พอเนาะ อาจจะไม่ได้แบบโชว์เซียนอะไรอย่างนี้ขนาดนั้นนะครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ Golden Snitch Card Legendary ใบใหม่ล่าสุดใบนี้เนาะ ก็อาจจะไม่ได้เก่งแบกเกมได้อย่างการ์ดโกเลม เอ่อใน patch กันก่อนอย่าง Hermione หรือแมกกานาเกลหรือแม้กระทั่งการ์ด Legendary ใบอื่นๆครับ แต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าเป็นการ์ด Legendary ที่มา support deck ที่ต้องการ move สูงอย่าง deck Severus Snape ที่ผมเล่นให้ดู หรืออย่าง deck Dobby deck Harry Potter ที่ต้องการ move สูงแบบนี้เหมือนกันเนาะก็ค่อนข้างมา support ได้ดีเลยทีเดียว เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยสามารถ move ได้โดยที่ไม่จะต้องไม่จำเป็นต้องกังวลว่า move เราจะหมดก่อนอีกฝ่ายเนาะแล้วการที่เรา move หนึ่งครั้งเนี่ยอีกฝ่ายเขาก็ต้อง move ด้วยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าอีกฝ่ายเขาไม่มี Golden Snitch เราก็จะได้เปรียบเรื่องการ move ครับ หลบ skill ได้ง่ายขึ้น สมมุติว่าการ move หนึ่งครั้งเนี่ย อย่างด็อบบี้ใช่ไหมมันเป็นการ warp เนี่ย หลบหนึ่งครั้ง หลบ Incendio สี่ mana หลบ เอ่อ ชื่ออะไรนะ Obscurus ห้า mana เงี้ยหนึ่ง move แรกห้า mana แต่ว่าเราเสียเพียงแค่ สองถึงสาม mana เพื่อได้มา สามถึงสี่ move อะไรอย่างเงี้ย เออ มันค่อนข้างจะคุ้มค่ามากๆใน deck ด็อบบี้นะ อ่า เพราะฉะนั้นก็ลองไปเล่นกันดูได้ครับ รวมถึง combo กับ Blast-Ended Skrewt เนี่ย บางทีก็อาจจะไม่ใช่เป็น combo ที่เก่งมาก แต่ก็เป็น combo ที่ใช้ได้เลยทีเดียว เพราะอย่างตอนเกมสุดท้ายเนี่ย ถ้าทุกคนจำได้หรือว่าย้อนกลับไปดูนะ ผมวาง Blast-Ended Skrewt ที่ศูนย์ mana แต่อีกฝ่ายเขาจ่าย Incendio ที่สี่ mana เนี่ยมาเคลียร์เลยเนาะ เพราะฉะนั้นศูนย์แลกสี่เนี่ยแปลว่าเราคุ้มมากๆครับ แล้ว Blast-Ended Skrewt เนี่ยจะว่าเป็นการ์ดที่สำคัญก็ไม่ได้สำคัญขนาดนั้นนะ แต่ว่าถ้าปล่อยไว้นานๆมันก็ทำ damage ไปได้เรื่อยๆครับ น่ารำคาญเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นการที่อีกฝ่ายจำเป็นจะต้องเสีย mana มาเพื่อทำลายการ์ดที่จะทำ damage ใส่เขาเนาะ แต่ว่าตัวเราเองเนี่ยไม่ได้โดน damage นะ ถ้าเราไม่ได้ยืนใกล้กับเจ้า Blast-Ended Skrewt มากเกินไปครับ ก็ถ้าสมมุติว่าใครมี deck ที่แนะนำมีอะไรจะแนะนำผมเพิ่มเติมหรือแนะนำคนอื่น มี deck ที่ผมอยากให้ผมเล่นให้ดูด็อบบี้ Harry Potter หรืออะไรก็ตามแต่ที่ใส่ Golden Snitch หรือไม่ต้องก็ได้นะ จริงๆอะไรก็ได้ครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันไว้ได้หมดเลยนะ เดี๋ยวผมจะไปตอบครับ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วย แล้วเจอกันคลิปอะไรต่อไปไว้รอดูกันนะสำหรับวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ